เพื่อนๆคะ วันนี้เป็นวันที่2ของการรีวิวนะคะ การดื่มกาแฟ CORAZON ซึ่ง เป็นชุดของขวัญที่เราได้รับจาก แพลตฟอร์ม Coffee Mall cup's ซึ่งเป็น ชุดของขวัญที่เลอค่ามากเลยค่ะ เป็นกาแฟที่ระดับพรีเมียม คุณภาพมากค่ะ รสชาติอร่อย ดังนั้นวันนี้นะคะมีเสียงเพลง เคล้าในการจิบกาแฟด้วยล่ะนะคะ ดังนั้นนะคะวันนี้เตรียมความพร้อมนะคะ มีถ้วยกาแฟสวยๆนะคะ นะ เป็นการอภินันทนาการจากลูกสาวนะคะ ดังนั้นชุดกาแฟสวย กาแฟคุณภาพ แล้วการรีวิววันนี้ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่า คุณคือคนที่ โชคดีที่ได้รับชมคลิปนี้ ดิฉันครูหญิงริต้า เป็นบุคคลหนึ่งซึ่งได้รับโอกาสจาก คุณกบ นะคะ ในรูปแบบของการทำงานในระบบ แพลตฟอร์มนะคะ ระบบแพลตฟอร์มของเรามีชื่อว่า Coffee Mall cup's แล้วก็มีชุดของขวัญให้กับ ทีมงานก็คือ กาแฟ CORAZON ค่ะ เป็นกาแฟที่มีรสชาติกลมกล่อมละมุนลิ้น สัมผัสด้วย ความรู้สึกจริงๆค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อย เพื่อนๆคะหอมไหมคะ <laughs> นะ หอมไหมพี่หญิงน่ะดื่มเผื่อนะเนี่ย ถ้าเพื่อนอยากจะดื่มนะ เพื่อนสามารถที่จะ รับโอกาสจากพี่หญิงได้เลยค่ะ ช่วงนี้จนถึงวันที่1ค่ะ ทางบริษัทนะคะ ให้โอกาสขึ้นทางด่วนเลยค่ะ เรียกว่า พอเราอัปเกรด เปิดโอกาสรับ เราจะได้ขึ้นทางด่วนขึ้นตำแหน่ง AD2 เลยค่ะเพื่อนๆ AD2 มีค่าคอมมิชชั่นให้เรานะคะ มากโขทีเดียวค่ะ มากกว่าค่าแรงเลยค่ะ ใครที่กำลังชมคุณครูหญิงริต้าอยู่นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ เราสามารถอยู่บ้านสร้างงานสร้างอาชีพ โดยไม่ต้องขับรถออกจากบ้าน เรียกว่าจิบกาแฟ แชร์ลิงก์ช้อปปิ้งรับตังค่ะ